มาอีกแล้วครับมื้อนี้ พบพ้อกับเชฟโต้ง เชฟโต้งได้หยังกิน
หนึ่งไก่
หนึ่งไก่ โอ้ หนึ่งไก่ใส่น้ำเต็มหม้อโลด
สดน้ำ
จะถ่ายเบื้องหลังแล้วจะเห็นกี่กระติ่ง ไปกี่กระติ่งซื้อไปไป
จักโมงจักยามมันสิได้กินยามใดล่ะบัดนี้
ได้เงินมาหลายเอาเงินไป
เดียว
ไปเบิกเงินน้ำหมูเลย เอาเงินลงมาหลายแล้วเนี่ยไปขายเขาว่าขายหยังบ่มีเพื่อน เก็บตัว
โต้งได้เงินมาหลายเดะเพิ่นเอาเงินให้มาไว้
ลงไปบ้านเขามีแต่ไปเบิดเงินเนี่ยอันนี้ไปเอาเงินเนี่ย ของแท้อีเทียบตัว
บ่หยังนี่เย็นเพิ่นว่าอยากให้มันอยู่บ้าน แถมข้าวให้พร้อมสอบหนึ่งอ่ะอยู่ข้างล่าง
จ้างลงมา <laughs> เจ็บ
ตัดกระตัดรถออก อัน รถกำลังสิออกจากบ้าน พอข่อยควักรถเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันเอาเงินนี่มันก้อนมาสั่นนี่
ร้อยร้อยเวียดหลังไว้แล้วฟ้อนเนี่ยฟ้อนเกี่ยวกันอยู่เอ้ย
เออ
โอ้ยมันคือลาบเป็ดหมดเลยอะ
ลาบเป็ด หอดไม่ได้กิน ลาบเป็ดจะร้องว่ากูสินี้
ฟ้อนเกี่ยวกันอยู่บ่เนี่ยโอ้เจ้าเจ้า มันกินน้ำหมดเสียบ
ตำ
ไม่ว่าทำเลย ว่าสิตักน้ำไม่กิน
มึงบ่ต้องมึงบ่ต้องเอาลงในกะละมังเลยอ๋อเดี๋ยวไปล้างข้างล่าง
เพื่อเดียว
เออ
อันมะเขือเทศก็บ่เป็นมา
ไม่ได้ซื้อมาจะขวดเนาะ
หนึ่งใกล้กับบรรยากาศนี้เด้อครับพี่น้องเอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนละ สิเหลือบ่ บรรยากาศ
ปุ้งปุ้ง หน้าก็มีวะ
เอาติดตา จมหน่อย
ฟ้าครึ้มฝน
ใส่เนี้ย
บ่ใส่
บ่หอมดี
บ่ใส่
เสียบเขาคนละเสียบกัน เสียบเจียวกับเสียบกันอาหารคนละอันกัน เสียบน้ำพริก
ซื้อมาไว้
มันเหมือนดี
เดี๋ยวสิลืมบัดยามอันนี้สิลืม
เดี๋ยวเงินเบิด สู้รส
ตำแจ่วส้ม โอ้ยฮ้อนเอาฝน
โอ้พอดี
น้ำตาลบ่
อืม
น้ำตาลพอดีเนาะสู้รสบ่แม่นเนี่ย มาสีแห้งๆจังบาทเนาะ บึ้มบึ้มบึ้มมากมัน โอ้มันถ่วมรถ
นาน
นี่ ได้การ
อ้าวนี่มี
มึงได้ขั้นอยู่ป่ะนี่
เขาเรียกเหนียงนะเขาไม่เรียกคั้น
เขาเรียกครึ่งเขาเรียกครึ่ง
ครึ่งครึ่ง
ครึ่งมะนาว ขันเดี๋ยวเจอจ่อยขันใส่ถ้วยให้มึงเด้ มึงอยากเจอว่ะ
มีบักน้ำที่ถ้วย
เอาน้ำมันมาเทใส่ติ๊กอีกกัน
โอ้ย
บอกให้ขั้นบักหน้าดีขั้นกับขั้นนี่ดีขั้นใส่ถ้วยไว้
ซอยของนาวดิ
เทใส่มันเต็ม
ผ่านผู้เฒ่าอยู่เพื่อน โอ้ตายหมดมึงชอบพนักกิจตัว น้อยใจเลยผู้เฒ่าสีน้อยใจ ถ้าเดี๋ยวเงินใส่มือเอาเงินไปเฮ็ดน้ำเพื่อนเลย
เอาเปรียบวะ
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
เคียงกับเคียงคุณภาพไปเลยปะ
นั่นเด้เคียง
เคียงมีอยู่ผมบ่ใส่ ก้นโอ้
มีดว่าเขาบ่ได้ซื้อหินมาไว้ถ้าคน
มิ้นอยู่ข้างล่างเลยอยู่เลาะหน้าห้อง เฮียนคนมีรู้แต่ว่าซื้อไม่ เมื่อฝนใส่บ่เข้าหักครึ่ง ฝนจนหักครึ่ง เป็นร่องลง
ฝนพุ่มนี้ดีครับฝนเอาหัวออก
เราซื้อบ่อยคนนี้
เอาไปเย็ดเปรี้ยวทั่วที่อีกเลยเนี่ย
เฮ็ดหยังให้ดับตรงเจียว ผักใส่
ผักชีเลยนะ
นิดนึงได้ไหมน้ำโอ้มันขาดสมปะ
ฮะ
ขาดสมเนี่ย
อาสมบ่ ไอ้พระเจ้า
เน่าอีก
นี่
น้ำตาลอีกนิดนึง
บอกให้ไอ้จ้อยคันแนวนี้
เปรี้ยวหวานเราต้องเปรี้ยวน้ำหวานตามเลย
เขาเอิ้นครึ่งครึ่ง
อันละสวย
ไอ้ชูรสอีกวะ
โอ้สุดรสบ่ต้องเปล่าลิ้นละ
บ่แม่นตัดระบบบัตเตอร์ปัน
ออกแล้วบ่
ไอ้จ้อย
พอ
บัตเตอร์เอาออกระบา
เดี๋ยวสนิทละ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เอาออกตัดแล้วท่าน
เออกันแหละคิดไว้
โอ้ยฮ้อน
ไปเลยมีหูระบายออกเดี๋ยวให้มันไม่มีหูระบายออก
น้ำข้นจริงๆ สมพ่อหรอวะ
แล้ว
หากินแล้ว
แจ่วพริกดิบ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว ฟ้าฝนมืดครึ้ม มืดครึ้มมืดครึ้ม
มีเบิดตัวนั้นอยู่ ซาลา มีเบิดมีเบิดครบเสร็จ
ตกระบาดฝน
จักหน่อย จัก10 นาทีได้อยู่ดอก
นั่น นั่นบักโต้งมึงไปสาบานกับไผไว้
ป๊าดคนนอนกินบ้านกินเมืองว่ามาย่างเนาะ
เอาอันแนวมาคนเบิ่งนี่ ไก่มันติดกันเดี๋ยวบ่สุกอยู่นี่ มาแงะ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 ออกให้เป็นป้องหั่นนะ เออ
เป็นสร้างเป็นบ้าว่าไป
เห็นบ่เห็นบ่มันสุกนะเห็นบ่ เออพลิกกันขึ้นมา เห็นบ่นี่ ถ้ามันติดกันบ่สุกง่ายเดิ
แทนที่สินึ่งสองหม้อเนาะ
โอ้ก็นึ่งหม้อเดียวเนี่ยแหละ คนขึ้นมาดีๆข้างทางน่ะ เออ อบไปอีกจัก เปิดเบิ่งน้ำแม่น้ำบกมาตะบ่ นี่พอ ปาไว้บัดนี้
มื้อคืนเขาก็โพสต์ด่าคักโพสต์ด่าแน่แต่อัน ขุนช้างขุนแผน กำลังสิฮอดจุดไคลแม็กซ์โฆษณาซ้ำ